ตื่นเต้นนะ
ขอโทษเป็นอะไรไหมครับ
ขอบคุณค่ะ
This is an announcement for passengers on Flight nine one nine to Incheon, South Korea. The flight has been delayed around seven hours due to bad weather conditions.
เราคุ้มครอง flight delay หรือยกเลิกเที่ยวบิน วีซ่าไม่ผ่าน รับเงินคืนทันที ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ
ถึงสักที
กรณีกระเป๋าสูญหาย
อะไรนะคะ
กรณีกระเป๋าสูญหายหรือเสียหาย เราคุ้มครอง
ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ
ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ และเรายังคุ้มครองค่ารักษาพยาบาลเจ็บป่วย อุบัติเหตุ ช่วยเหลือทั่วโลก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ประกันเดินทาง iTravel จาก Tune Protect เบี้ยเริ่มต้นแค่วันละ แปดสิบ บาท คุ้มครองสูงสุด ห้า ล้านบาท ซื้อง่ายจ่ายเคลมไว รับเงินคืนภายใน สาม วัน เที่ยวสบายใจได้ทุกที่ทั่วโลก ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ
เดี๋ยวก่อนค่ะ พี่ชื่ออะไรนะคะ
ทูนครับ
ตูนเหรอคะ ตูนเหมือนกันนะคะ
ทูนครับ Tune Protect ประกันเดินทางที่ครอบคลุมและตอบโจทย์ทุกความต้องการ